สวยมากๆเลย มันช่างฟินอะไรอย่างนี้ ดูไปรอบๆตัวสิครับ
ความเขา
มันคือสวรรค์
เหี้ยขาวหมดเลย หมอกจัดเต็ม
มาที่เนี่ย พี่เขา สนุกยอด
มันไหม
จริง บอกให้
มาเป็นแล้ววะ
ง่วง
มาไหนเฉย
เอาบนกันต่อไป
วิวสวยมาก
โคตรสวย นอนละ
เลนส์พังฝากล้องหาย หูใส่ยาก
มันไหมครับ สุดยอด ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีอะไรจะพูด
เนี่ยผมมาเขา ผมรู้จักเขาหรอก ผมมาทุกคนเนี่ย ผมไม่รู้จักใครสักคนเลยนะจริงๆ แต่ผมหล่อพอ
แสงกูหายไปไหน
ผมมาเกณฑ์อาจารย์ผมครับ
มันไหม มันไหม
สนุกดีพี่ ทำอะไรที่เขาไม่ทำกัน